หลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมมีโอกาสดังระดับพระเกจิกระแสไหมครับจริงๆน่าจะเป็นไปได้นะ หลวงพ่อสุพจน์ท่านดังมานานแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการจะเป็นพระกระแสเนี่ยนะครับจะดังในพระกระแสเนี่ยอยู่ที่การประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วอีกอย่างเนี่ยอยู่ที่วัดเขาด้วยนะ ถ้าวัดเขามีนะมีการอนุญาตให้จัดสร้างบางทีวัดเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้คนนู้นคนนี้จัดสร้างนะครับเขาไม่ได้เปิดเนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดเนี่ยโอกาสที่จะเป็นพระกระแสก็ลำบากนะครับบางวัดเนี่ยเขาเปิดนะฮะ เขาเปิดให้คนนอกเข้าไปสร้างได้นะไปสร้างได้ก็จะกลายเป็นเกจิกระแสได้เพราะพอเปิดให้สร้างเนี่ย คนสร้างเองเนี่ยเขาก็ต้องทำประชาสัมพันธ์นะ อย่างน้อยเขาก็ต้องไปลงในกลุ่มทำประชาสัมพันธ์แล้วคนก็จะได้นะรู้กันกว้างมากขึ้นคนที่ไม่รู้ก็รู้คนที่รู้อยู่แล้วก็จะได้รู้ว่ามีวัตถุมงคลรุ่นใหม่ออกมาแต่ทีนี้ว่า ถ้าวัดไม่เปิดกว้าง นะก็ไม่เป็นเกจิกระแสนะฮะเกจิกระแสเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยนะองค์แรกเลยที่เป็นเกจิกระแสอยู่ในขณะนี้ก็คือหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยท่านเมตตาอนุญาตให้จัดสร้างมานานแล้วนะครับ มานานพอสมควรนะตั้งแต่ปี61 62 63อะไรเนี่ยนะท่านเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วแล้วก็มีการขออนุญาตจัดสร้างกันเยอะตอนหลังก็แห่ไปขออนุญาตจัดสร้างเพราะว่าตอนที่หลวงพ่อพัฒน์ท่านเป็นเกจิกระแสเนี่ยเริ่มเป็นเกจิกระแสใหม่ๆเนี่ย เขามีคนไปขออนุญาตจัดสร้างเหรียญท่านเชื่อไหมว่านะจัดสร้างเหรียญลุ้นเนี่ย พอขออนุญาตจัดสร้างเสร็จเอาแบบลงโพสต์ยอดเต็มเอาแบบลงโพสต์ยอดเต็มเอาแบบลงโพสต์ยอดเต็มเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะหลายรุ่นนะฮะ เป็นอย่างนี้หลายรุ่นนะครับยอดเต็มนี่หมายถึงว่า เดี๋ยวเขาต้องจ่ายเงินกันแล้วนะพอจองเสร็จเนี่ยนะสักพักเขาจะเก็บเงินแล้วนั่นเนี่ย คนที่เปิดจองเขาได้เงินไปแล้วพอได้เงินไปเขาก็เพียงแต่ว่าไปสั่งทำพระนะไปสั่งทำพระรอเวลาเสกแล้วก็มอบให้กับคนที่สั่งจองหลวงพ่อพัดเนี่ยนะเป็นอย่างนั้นนะ เป็นอย่างนั้นนะครับนะถ้ายอดเนี่ยถ้ายอดอยู่ประมาณล้านกว่าๆเนี่ยนะครับนะล้านกว่าๆเนี่ยปิดหมดฮะ สมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้ายอดอยู่ประมาณล้านกว่าบาทเนี่ย อันนั้นเนี่ยแป๊บเดียว ยิ่งถ้าเป็น 7-8 แสนนี่แป๊บเดียวนะครับ ถ้ายอดเนี่ยไม่กี่ลังนะฮะ 7-8 แสนล้านกว่าบาทเนี่ยนะคือเปิดออกมาปิดเลยเปิดออกมาปิดเลยแต่พอตอนหลังเนี่ยมันเยอะไงเปิดออกมาแล้วก็เหนื่อยหน่อยฮะอาจจะขายไม่หมดอะไรแบบเนี้ยแต่ขายไม่หมดก็ต้องมานะมา แต่ว่าเขาก็ได้ฮะ เขาก็ได้แต่ได้เนี่ยได้ไม่เต็มที่เท่านั้นเองแล้วของเหลือ นะได้ไม่เต็มแต่ของเหลือนั้นของเหลือก็ไม่เป็นปัญหานะครับเหลือก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเดี๋ยวนี้เหลือก็นะเอามาให้นะเอามาออกไลฟ์สดออกจำหน่ายนะก็ยังไปได้เรื่อยๆของหลวงพ่อพัฒน์นะอันนั้นเนี่ย หลวงพ่อพัฒน์ถึงติดอยู่ในเกจิกระแสในอันดับต้นๆนะฮะ หลวงปู่บุญมาเนี่ย ที่มาเป็นเกจิกระแสเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเล่าให้ฟังแล้วว่าหลวงพ่อพัฒน์ท่านปิดวัดตั้งแต่ปลายปีอะฮะ พอปลายปีหลวงพ่อพัฒน์ปิดวัดเนี่ย เลยทำให้นักสร้างเคว้งคว้างฮะ ไม่รู้จะไปสร้างที่ไหนอะไรยังไงนะครับเพราะช่วงนั้นก็โควิดมาพอดี นะมาละลอกอีกละลอกหนึ่งพอดีนะครับก็เลยทำให้นักสร้างเคว้งคว้างมาเคว้งคว้างก็ต้องหาเกจิที่มีลักษณะเป็นเกจิสายเหนียวแบบหลวงพ่อพัฒน์ เพราะว่าตอนหลวงพ่อพัฒน์มาเนี่ยมาตอนแรกๆก็ไม่ได้เน้นสายเหนียวสักเท่าไหร่นะ หลวงพ่อพัฒน์ที่ออกมาแรกๆเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่นะทั่วๆไปฮะแต่หลังๆมากลายเป็นว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็กลายเป็นวัตถุมงคลต้องออกแนวสายเหนียวหน่อยนะทั้งชื่อรุ่นทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยออกมาเป็นสายเหนียวหน่อยคนก็ชื่นชอบกันเยอะแล้วจองกันเยอะ มันเลยทำให้นักสร้างเล็งหาเกจิสายเหนียว ตอนนั้นเนี่ยข่าวว่าหลวงพ่อรวยวัด มาบตาพุธ หลวงพ่อรวยมาบตาพุธเนี่ยมีคนไปขออนุญาตจัดสร้างแล้วนะเยอะเหมือนกันแต่ไม่มีใครขยับตอนนั้นฮะแล้วเผอิญว่าโควิดเข้าระยอง ก็เลยทำให้ หลวงพ่อรวยตอนนั้นชะงักไปพอชะงักเนี่ยคนก็เลยมาหาหลวงปู่บุญมา มาหาหลวงปู่บุญมา ขออนุญาตจัดสร้าง โอ้โหอาทิตย์กว่าๆนะครับ 60-70 รุ่นนะฮะ อาทิตย์กว่าๆนะฮะ 60-70 รุ่นนะขออนุญาตจัดสร้างกันนะแล้วรวมแล้วก็300รุ่นนะ ขออนุญาตจัดสร้างแต่ว่ายังไม่ทันได้ทำแบบเป็นจิตจลักษณะบางคนไปขอไว้ก่อน นะขอไว้ก่อน พออยู่ๆปุ๊บเนี่ย หลวงพ่อพัดเปิดวัด คนที่ไปขออนุญาตจัดสร้างเขาโยนหินถามทางออกมาเขาลองทำออกมายังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะบางคนก็เลยนะย้อนกลับไปหาหลวงพ่อพัดแล้วพอย้อนกลับไปหาหลวงพ่อพัดช่วงนั้นเนี่ยก็คึกคักอยู่พักหนึ่งเลย พอคึกคักอยู่ช่วงพักหนึ่งเนี่ย ทางระยองเริ่มคลาย หลวงพ่อรวยมาเลยครับมารวยมาบตาพุธขึ้นมาเลยนะคนก็คึกคักใหญ่หลวงพ่อรวยนะครับนะหลวงพ่อรวยก็มีวัตถุมงคลออกมาคนก็แห่จองแห่เช่ากันนะ หลวงพ่อรวยเนี่ย ตามในพื้นที่เขาบอกว่าท่านก็สายเหนียวเหมือนกัน นะเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ชื่อท่านเนี่ย ชื่อท่านเป็นสายเมตตามหานิยมโชคลาภเพราะชื่อท่านชื่อรวย ก็เลยทำให้ โดดเด่นหน่อยนะจากสายเหนียวเป็นสายนะเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะโดดเด่นขึ้นมาเหมือนกับว่าจะเป็นคนละสายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีเรื่องของเหนียวอยู่เหมือนกันเนี่ยหลวงพ่อรวยเลยขึ้นมาพอขึ้นมาเนี่ย หลวงพ่อรวยคณะกรรมการเขาดูข้อบกพร่อง จากของ ที่ผ่านๆมา การจองวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดการเปิดจองนะการโจมตีบางเรื่องนะครับในเรื่องลงยาในเรื่องแบบพิมพ์นะพิมพ์ไม่เหมือนนะไม่เหมือนต้นฉบับนะพิมพ์ไม่นะเปิดจองออกมาก่อนโดยที่จองแล้วไม่ทำพระอะไรแบบเนี้ยทาง หลวงพ่อรวยคณะกรรมการเขาแก้ปัญหา เอาจากนะตัวอย่างที่ผ่านมาเป็นเกณฑ์มาแก้ปัญหาหลายจุดเลยนะ ของหลวงพ่อรวยเนี่ยมาแก้ปัญหาหลายจุดเลยจุดที่เขาแก้ปัญหาไปก็คือว่าที่เขาแก้ปัญหาก็คือ นะใครไปขออนุญาตจัดสร้างเนี่ยเขาขอตรวจแบบพิมพ์ก่อน นะตรวจแบบพิมพ์1นะตรวจแบบพิมพ์2นะชื่อวัตถุมงคลต้องไม่ซ้ำแบบพิมพ์ต้องไม่ซ้ำแล้วพิมพ์ต้องสวยนะต้องออกมาดีนั้นเนี่ยจะมีการตรวจแบบพิมพ์กันก่อนนะมีการแก้พิมพ์บางคนแก้พิมพ์เนี่ยถึง 3-4 ครั้งนะกว่าจะผ่านเนี่ยนั้นนะมีการตรวจพิมพ์แก้พิมพ์กันก่อนนะครับแล้วต้องเป็นการเสร็จแล้วก็คือปั๊มเป็นตะกั่วรองพิมพ์ออกมาแล้วนะครับคือเป็นเหรียญแล้วถึงจะเปิดจอง อันนี้เขาก็แก้ปัญหานะแก้ปัญหาเรื่องของการออกมาแล้วไม่เหมือน นะไม่เหมือนแบบเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเปิดออกมาเขาเปิดลายเส้นเขาไม่เปิดองค์จริง มาเพราะว่าองค์จริงเขายังไม่ได้ทำเขาทำมาเป็นลายเส้นพอทำเป็นลายเส้นพอองค์จริงออกมาไม่เหมือนยิ่งลงยาออกมาคนละเรื่องเลยเพราะลงยาไปลงในกระดาษไม่ได้ลงของจริงนะก็เลยออกมาไม่เหมือนของจริงอันนี้เขาก็แก้ปัญหาแล้วการแก้ปัญหาอีกอย่างก็คือว่าเขาแก้ปัญหาการปลุกเสก เขาจะให้ปลุกเสกเนี่ยปลุกเสก ในโบสถ์ ปลุกเสกในโบสถ์เนี่ย จะต้องมี สิ่งที่จะต้องมีก็คือบวงสรวง นะบวงสรวงคุณต้องมีแล้วก็เสกในโบสถ์อันนี้คือสิ่งที่เขากำหนดเลยว่าทุกงานคุณต้องมีบวงสรวงแล้วก็มีเสกแล้วข้อสำคัญเนี่ยนอกจากบวงสรวงแล้วเสกเนี่ยห้าม ห้ามเอาหลายๆรุ่นมายำ นะมายำคืออะไรเอามารวมกันเสกเขาไม่ให้เสกนะคือว่านะไปขออนุญาตมานะ10รุ่นเอามารวมกันแล้วเสกทีเดียวเขาไม่ให้เสกเขาจะให้เสกเป็นรุ่นๆอันนี้ก็คือการแก้ปัญหาของทางวัดเพื่อจะทำให้วัตถุมงคลเนี่ยออกมานะเป็นระเบียบไม่ซ้ำซ้อน ก็คือว่าออกมาเนี่ยนะรุ่นนี้ประชาสัมพันธ์ไปก่อนรุ่นนี้ประชาสัมพันธ์ไปก่อนรุ่นนี้ประชาสัมพันธ์ไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเสกตามวาระวาระวาระอันนี้ก็แก้ปัญหาไปได้ในเปาะหนึ่งสำหรับวัดของเขาอะนะครับ นะส่วนวัดอื่นจะทำตามหรือไม่อย่างไรนี่เป็นเรื่องของแต่ละวัดที่เขาจะทำนะครับ นะเป็นเรื่องของแต่ละวัดที่จะทำแต่ถ้ามาดูปัญหาของวัด นะของหลวงพ่อพัดน่ะมันยากนิดนึงที่จะเสกทีละนะทีละรุ่นทีละรุ่นเพราะว่าของหลวงพ่อพัดน่ะเยอะ มันเยอะรุ่น นะถ้าเสกทีละรุ่นทีละรุ่นผมว่ายาวเลยอะนะหลายวันเลยอะเพราะว่าของเขาเนี่ยมันเยอะมาก นั้นเนี่ยของหลวงพ่อพัดบางทีต้องเอามารวมอะ เอามารวมนะหลายๆรุ่นมารวมแล้วก็เสกนะก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับก็ แต่ละวัดจะไม่เหมือนกันนะฮะนั้นจะเอาแบบฟอร์มของอีกวัดหนึ่งมาให้อีกวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่งทำมันก็คงไม่ได้นะครับนะก็ขึ้นอยู่กับวัดแต่ละวัดนะเพราะว่า นะในระบบเขามันมาไม่เหมือนกันนะฮะมันมาไม่เหมือนกันนะอย่างนะคนนะหลายๆรุ่นอย่างเงี้ย แล้วก็นะถ้ามาแยกเสกนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะอย่างเนี้ยเขาทำได้เพราะว่าเขา control มาตั้งแต่แรก นะ control แบบนี้มาตั้งแต่แรกมันก็ทำได้อย่างตอนนี้ เนี่ยนะครับหลวงพ่อรวยเองก็ยังไปได้ดีนะฮะ แล้วที่ไปได้ดีอีกเนี่ยนะตามมาก็คือหลวงปู่นินอันเนี้ยอยู่ชลบุรีนะครับหลวงปู่นินวัดสว่างอารมณ์อยู่ๆหลวงปู่นินก็ขึ้นมานะครับ นะอยู่ๆก็มีนะมียอดสั่งจองมาดีเลยหลวงปู่นินนะวัดสว่างอารมณ์ แล้วล่าสุดเนี่ย ที่มาดีมากๆคนแห่ไปขออนุญาตจัดสร้างแล้วตอนนี้ก็คือหลวงปู่บุตรดา ปัญญาทโลของวัด ป่าใต้พัฒนารามอยู่ที่สระแก้วตอนนี้กำลังคึกคักเลยฮะ หลายรุ่นเนี่ยกำลังฟอร์มงานฮะ ฟอร์มงานแล้วก็เปิดให้สั่งจองของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลอันเนี้ยอายุท่าน110 ปี ผมว่านะอย่างหลวงปู่บุตรดาเนี่ย วัตถุมงคลที่ผ่านมาก็มีอยู่นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของมาเป็นเกจิกระแสเนี่ยผมว่าเริ่มแล้วล่ะ หลวงปู่บุตรดาเนี่ยเริ่มจะเป็นเกจิกระแสแล้วถ้าดูจากตรงนี้นะครับ นะแต่ว่าก็ยังผมว่าน่าจะยังไม่ถึงหลวงพ่อพัดนะฮะเพราะหลวงพ่อพัดเนี่ยนะติดลมบนไปแล้วเยอะแล้ว นะแล้วก็ยังไปได้อีกนะ หลวงพ่อพัดยังไปได้อีกนะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่นี้นะฮะถ้าวัดเขายังอนุญาตจัดสร้างเนี่ยผมว่าไปได้อีกนะสำหรับหลวงพ่อพัดนะครับส่วนของหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นครราชสีมาเนี่ยนะครับมีโครงการใหญ่ที่เขารอเสกอยู่นะ แล้วก็หลายๆรุ่นก็รอนะรอการเสกรอการจัดสร้างนะครับอันนี้ก็ยังไปได้แต่ว่า ยัง ไม่ถึงขั้นเป็นเกจิกระแสนะฮะ นะคือเข้าอยู่ในเกจิกระแสแล้วแหละแต่ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นเกจิที่ฮอตนะฮอตแรงเลยเนี่ยนะอย่างที่ฮอตแล้วเนี่ยมีอยู่สองรูปเห็นเนี่ยนะครับก็คือหลวงพ่อพัดกับหลวงพ่อรวย นะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูฮะว่าเขาจะไต่มาถึงขนาดเป็นเกจิที่ มีการจัดสร้างกันเยอะแยะมากมายแบบหลวงพ่อพัดหรือเปล่านะครับตรงนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะท่านก็ติดตามรายการผมไปเรื่อยๆท่านก็จะได้รู้ว่านะเกจิองค์ไหน ที่มีกระแสมาแล้วก็มีวัตถุมงคล นะ ประเภทไหนออกมาบ้างนะครับเหรียญอย่างไหนออกมาบ้าง นะ เราร่วมจัดพร้อมกันนะครับท่านก็จัดผมก็จัดนะครับก็ นะจะได้ทักทายกันไปด้วยนะครับ คุณคมกิจสวัสดีครับอาจารย์น้องกองปราบสวัสดีครับคุณวรพัฒน์สวัสดีครับติดตามครับนี่ไงสวัสดีครับชัยชนะสวัสดีครับคุณภูมิ สวัสดีครับนะคุณอภิรักษ์ช่วยแชร์ทุกครั้งที่เข้าดูครับอาจารย์ขอบคุณฮะคุณชัยวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์ FC จากเวียงจันทร์สปป.ลาวครับคุณกิตติยุทธสวัสดีครับ คุณนามนันทวัฒน์สวัสดีครับคุณประกิตส่งดาวมาเป็นกำลังใจ50ดวงนะครับคุณพรเทพสวัสดีครับคุณอาร์ตสวัสดีครับอาจารย์หลวงปู่ นะหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทฮะนาตกคำว่ามหาไปฮะ อนาคตสดใสไหมครับนะก็เขาก็มีนะมีทีมงานการจัดสร้างมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมว่าก็ยังคงพอไปได้มั้งฮะคุณอภิสิทธิ์ติดตามตลอดครับอาจารย์ คุณนันทพรสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณประกิตสวัสดีครับอาจารย์คุณสมโชคขุนแผนกับพระเครื่องห้อยบูชารวมกันได้ไหมครับอาจารย์ขุนแผนนะจริงๆนะครับเขาก็ไล่ระดับอยู่แล้วนะเขาก็ไล่ระดับการแฝนนะฮะนะ ไม่คือทุกอย่างอยู่ที่ใจฮะนะอยู่ที่ใจนะเราห้อยได้หมดนั่นแหละห้อยได้หมดแล้วแต่ที่เราจะแต่ถ้าเราเลือกเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยนะครับองค์กลางเนี่ยนะองค์กลางเนี่ย ถ้าเราอยากจะแขวนเนี่ยองค์กลางเป็นพระพุทธ นะพระพุทธมีอะไรบ้างนะอย่างพระขุนแผนเนี่ยพระขุนแผนก็พระพุทธนะ พระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้วนะครับนะเขาสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธชินราชด้วยซ้ำนะครับในซุ้มเรือนแก้วอ่ะอันนี้เป็นพระพุทธนะใส่ตรงกลางได้นอกนั้นเนี่ยท่านจะใส่นะท่านจะใส่เหรียญเกจินะใส่เทพนะได้ครับเส้นเดียวกันไม่มีปัญหาหรอกครับนะหรือจะเป็นขุนแผนขุนแผนก็เป็นนะเป็นคนธรรมดาเนี่ยที่เขามาจากวรรณคดีไทยนี่แหละนะเป็นคนน่ะอันนั้นเนี่ยเขาเรียกขุนแผนแต่ว่าถ้าเป็นนะถ้าเป็นพระในซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเขาเรียกว่าพระขุนแผนแต่ทีนี้ว่าคนเราเนี่ย ทุกอย่างนะถ้าเป็นวัตถุมงคลเราจะเรียกพระนะขุนแผนเราก็เรียกพระไปด้วยแต่จริงๆเนี่ยขุนแผนก็คือขุนแผนนะจะเรียกพระก็ไม่เป็นไรฮะเพราะเราก็เรียกพระไปด้วยแต่ว่าถ้าจะเรียกให้ถูกขุนแผนก็คือขุนแผนนั่นแหละแต่ถามว่าใส่กับพระได้ไหมใส่ได้ครับขึ้นอยู่กับเจตนาของท่านนะ ท่านมีเจตนาดีไม่ได้ลบหลู่อะไรเนี่ยใส่ได้หมดนะครับนะขึ้นอยู่ว่าท่านจะนะจะใส่ยังไงแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องรางเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องรางของขลังอ่ะ นะเครื่องรางเราพกได้หมดนะฮะ พกได้หมดนะจะใส่ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อกระเป๋าอะไรก็ได้ไม่เป็นไรเครื่องรางผมบอกแล้วเปรียบเสมือนงูมีพิษ อยู่ในที่ยังไงก็พิษก็ไม่หายหรอกนั้นเครื่องรางนะอย่างเช่นตะกรุด นะประหลัดขิกหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่เป็นเครื่องรางของขลังเนี่ยเราใส่เป็นพวงกุญแจได้อะไรได้ นะหรือเราอยาก จะใส่คอก็ได้ครับแต่ว่า บางอย่างไม่เหมาะที่จะใส่คู่กับพระเท่านั้นเองถ้าเป็นเครื่องรางนะครับบางอย่างไม่เหมาะที่จะใส่คู่กับพระอย่างประหลัดขิกเงี้ยนะอยู่ๆไปห้อยประหลัดขิกคู่กับพระอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะไงนั่นแล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ที่ท่านจะห้อย นะจะห้อยจะแขวนนะครับ